อัปเดตข่าวใหญ่ของโลกนะครับผม iPhone ของเราที่ใช้อยู่ตอนนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนที่ถูกแฮ็ก iPhone แล้วนะ แล้วก็โดนกันเยอะด้วยนะครับ
ซึ่งมันจะโดนด้วยอะไรนะครับผมและเราจะป้องกันด้วยวิธีไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ ice กับพี่ติโดเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับผม
อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นประเด็นร้อนแรงมากๆที่ตอนนี้เนี่ยมีหลายคนสนใจ
ครับ อืม
เพราะว่า เมื่อก่อนเราคิดว่า
เออ
iPhone หรือว่า iPad ที่ทำด้วย Apple
ใช่
มันมีระบบความปลอดภัยที่แข็งแกร่งมั่นใจว่าโอ้มีคนแฮกยากแหละ
อา ใครใครก็แฮ็กไม่ได้นะข้อมูลเราเป็นส่วนตัวแบบสุดๆ
อืม
นะครับ
แต่ณตอนนี้นะครับผมมันปรากฏว่ามีคนเนี่ย
<chuckles>
สามารถที่จะแฮกนะครับผม iPhone ได้เรียบร้อย
ใช่
และก็เอาข้อมูลอะไรหลายๆอย่างออกไปแล้วนะฮะ
ใช่ ข้อมูลที่เราเคยคิดว่ามันจะเป็นส่วนตัว
อืม
มีแค่เราคนเดียวที่เห็นเนี่ย มันไม่เป็นส่วนตัวอีกต่อไปแล้ว
ใช่ ซึ่งไอการที่โดนแฮกตรงนี้นะครับผม iPhone มันโดนแฮกได้ยังไงจากตัวอะไรนะครับผมจากตัวอะไรเลยนะ
<chuckles>
มันโดนแฮกโดยการที่มีสปายแวร์ครับ
อืม ครับผม
สปายแวร์ก็คือเหมือนเอ่อซอฟสอดแนมเข้ามาดูข้อมูลนู่นนี่นั่น
เป็น สอดแนม อา ซอฟต์แวร์สอดแนม เออ นั่นแหละประมาณนั้น
นะครับซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า
ครับ
pegasus นะครับผมอ่า
อาม้าบิน
ม้าบินม้ามีปีกไม่ใช่เฮ้ยมันคือโปรแกรมนะสปายแวร์ตรงนี้นะครับผมที่สามารถมาล้วงข้อมูลของเราได้นี่แหละ
ม้าบินอา <chuckles> นะ ครับ ใช่
ซึ่งไอ
นะ
pegasus ตรงนี้นะครับผม มันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงทำไมถึงมันมาแฮ็ก
อืม
iPhone ตรงนี้ได้นะครับและเป็นประเด็นทำให้
เอ๊ะแล้ว
iPhone เราไม่ปลอดภัย
ทำไม Apple ไม่จัดการตั้งนานแล้วล่ะ อะไรอย่างงี้นะ
เออ นะซึ่ง pegasus ตรงนี้นะครับผมถ้าตามที่ไปหาข้อมูลมานะ อันนี้เนี่ย
ครับ
pegasus เป็นโปรแกรมนะซอฟต์แวร์
อา
ของทาง เอ็น เอส โอ Group ซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีจากอิสราเอล
ครับผม อา เป็นบริษัทสัญชาติอิสราเอลนะครับผม
อืม
เจ้าซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าไม่ใช่ใครที่ไหนจะซื้อได้
เออ
นะ ไม่ใช่ว่าแบบ เอ้ย พี่ผมอยากติดตามแฟนของผมอ่ะ
โอ้โห
ขอซื้อได้ไหม
โอ้โห
บอกเลยว่าไม่ได้ ไม่ได้นะครับผม
ฮะ
เพราะว่าทาง เอ็น เอส โอ Group เนี่ยเขาบอกเลยว่าจะขายให้กับทางรัฐบาลแต่ละประเทศเท่านั้น
เอา
เออ อ่ะ มีวัตถุประสงค์ด้วยนะสำหรับตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ย
อ่ะ ทำไมครับ
เขาเนี่ยจะขายให้กับรัฐบาลที่ต้องการที่จะติดตามอาชญากร หรือว่าผู้ก่อการร้าย
อ่า
นะครับ อืม
ก็ถ้าฟังแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นสปายแวร์ในทางที่มีประโยชน์ที่ดีแล้วกัน
อ่า ที่ดี ใช่ อ่า
เพื่อรัฐจะได้เอาไปติดตามพวกผู้ก่อการร้ายไปห่ลบกบดานอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ใช อ่า
เขาอยู่ไหนเจาะเข้าไปได้
ใช่ครับผม
แต่ ที่เราต้องมาพูดตรงนี้มันเป็นประเด็นก็เพราะว่านะครับผมไอตัว
มันเป็นประเด็นเออ ครับผม
pegasus ตรงนี้เนี่ย
อืม
มันถูกเอาไปใช้นะครับผมเพื่อติดตามคนที่อาจจะไม่ใช่เป็นผู้ก่อการร้าย
ครับ อ่า
เอออย่างเช่นนะมีคนบอกว่ามี
นักเคลื่อนไหว
รายงานออกมาว่าจะเป็นนักเคลื่อนไหว
อ่า
นะครับผมจากทั้งต่างประเทศก็โดนแล้วเยอะด้วย
ครับ ใช่
ในฝั่งของประธานาธิบดีของประเทศอื่นๆก็โดน
อ่า ใช่
รวมไปถึงในฝั่งของราชวงศ์
อ่าราชวงศ์ก็โดนในต่างประเทศนะฮะ
ก็โดนเหมือนกัน เออ
เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันเหมือนจะผิดวัตถุประสงค์ของการสร้าง pegasus ขึ้นมานะครับผม
เออมันก็อันตรายแหละแค่แค่จริงๆตรงนี้มันก็อันตรายแล้วนะการล้วงข้อมูลสิทธิของผู้อื่นถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ก่อการร้ายก็ตามนะครับผมบางทีมันจะมีความแบบสิทธิกับกฎหมายอยู่ใกล้กันนิดเดียว
เอออันตรายแหละอันตรายแหละเออ นะ ครับ ใช่ใช่ เอ๊ะทีนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะสงสัยว่าถ้าสมมุติว่าเราโดนถ้าสมมติว่าเราโดนนะอย่างตี๋ไอ้ตี๋โดโดนเนี่ยจะโดนขโมยอะไรไปบ้าง
เออ
เขาจะติดตามอะไรในมือถือเรา นะฮะ
อาจจะแค่เข้าถึงนิดๆหน่อยๆหรือเปล่านะครับผมอันนี้จากที่มีรายงานมานะครับว่าตัวของ
อ่า ครับ
pegasus ตรงนี้เนี่ย
อืม
สามารถเข้าถึงอย่างแรกก็คือตัวของกล้อง
กล้อง
ตัวของไมโครโฟน
อ่า
iPhone จะเปิดได้ตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้
ครับผม อ่า จะแอบเปิดกล้องเราตอนไหนก็ได้
เนี่ยถึงแม้ว่าหน้าจออาจจะปิดอยู่อ่ะเขาอาจจะเข้าถึงกล้องของเรานะตอนนี้ก็ได้ก็จะเห็นเป็นเอ่อฝั่งนี้ด้านหลังก็จะเห็นเป็นหน้าตี๋ไอตี๋โดเบี่ยงไปหน้าอย่างเงี้ยเห็นได้หมดเลย
ครับผม อ่า ใช่ ใช่ อย่างนี้สำคัญนะเพราะบางทีเราอันนี้สมมติสมมติอย่างเราเอามือถือเข้าห้องน้ำ
อืม นะฮะ
สำคัญอันนี้สำคัญนะเพราะถึงแม้เราจะไม่ได้กดถ่ายรูปอะแต่ว่าเขาสามารถเข้าถึงข้อมูลเราได้เข้าถึงกล้องเราได้
แล้วก็อ่ะได้เลย
อ่าได้เลย
โอ้โหหนักอยู่หนักอยู่
นะถือว่าน่ากลัวนะ นะครับ
อาจจะเป็นการระบุตำแหน่งได้อีกต่างหากว่าตรงนั้นน่ะเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงถึงแม้จะปิด
ใช่ อืม
จี พี เอส ไปอะไรเงี้ยถ้าเปิดกล้องมันก็ดูได้
อ่าเหมือนเคยเห็นในหนังวะ
ใช่เคยเห็นในหนังที่ชอบแบบว่าเจาะเข้าปั๊บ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 แล้วก็
ในหนังที่แบบเออ สอดแนมกล้องปุ๊บปุ๊บวันนี้มันเกิดขึ้นจริง
เออ
เออนะ
รวมไปถึงนอกจากนี้เข้าถึงไฟล์รูปไฟล์วิดีโอ
ครับ อ่า ที่เราเคยถ่ายไปแล้ว
ที่เราเคยถ่ายได้หมด
เข้าถึงได้หมดนะ
เอาออกไปได้ด้วย
ครับผม
โอ้โห
เอาออกไปได้ด้วยรู้หมดเลยว่า
เอาออกไปได้ด้วย
เราเคยถ่ายรูปอะไรกับใครยังไงบ้างนะรายชื่อรายชื่อที่เป็นคอนแทคเราอะ
อืม อืมติดต่อทั้งรายชื่อทั้งเบอร์โทรโดนหมด
เข้าถึงได้หมดเลย นะ เราเคยโทรหาใครบ้างติดต่อกับใครบ้างโดนหมดนะครับ
ครับผมและในฝั่งของโอ้โหแค่แค่รายชื่อเข้าถึงได้ข้อความที่เราพิมพ์ไปในตัวของเอ่อเมส message ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ่า อ่า ใช่เรียบร้อยโดนหมดนะครับ
โดน โดนนะฮะ รวมไปถึงอ่าอันนี้อาจจะแค่ในตัวของ iPhone หรือเปล่าแอปด้านนอกเข้าถึงไม่ได้หรอกเพราะมันเข้ารหัส
อ่า ครับอืมมีการเข้ารหัสอะไรอย่างงี้เนี่ย
แต่แอปด้านนอก แอปด้านนอก
ครับ
ก็สามารถเข้าได้เหมือนกันอันนี้เขาบอกว่ามีรายงานบอกว่าตัวของ
ใช่
WhatsApp
WhatsApp ก็โดน
ที่ที่เอ่อคนไทยอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แต่ในฝั่งของเอ่ออเมริกาอะไรเงี้ยเขาใช้
ใช่ใช่
WhatsApp กันเยอะตัวนี้ก็สามารถเข้าถึงได้เหมือนกัน
อ่า ใช่
เข้าดูแชทได้หมดเลยว่าเราแชทถึงใครอะไรยังไง
อืม
โดนเหมือนกัน
ถือว่าน่ากลัวนะบางคนอาจจะเอ้ยเคยได้ยินว่าเรื่องการส่งข้อความเข้ารหัสอะไรอย่างงี้ที่ต้นทางกับปลายทางจะอ่านได้เท่านั้นนะกลางทางเนี่ยจะอ่านไม่ได้แบบรัฐจะแอบอ่านกลางทางไม่ได้แต่ว่าทีนี้เนี่ยเจ้าตัวสปายแวร์ตัวนี้มันอยู่ที่ต้นทางเลยไง
โอ้โห อืม เออ อืม
เออมันอยู่ในเครื่องเราเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแอบอ่านได้หมดนะก็น่ากลัว
ก็โหดเอาเรื่องนะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยเขาก็อาจจะเอาข้อมูลของเราไปดำเนินการต่ออะไรยังไงก็ไม่รู้รัฐบกอ่ะถ้าถ้าเป็นถ้าเขาขายให้รัฐนะ
อ่า ใช่ อ่าสมมตินะ
รัฐก็อาจจะเอาไปสังเกตการนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป
ใช่เราเคยติดต่อกับใครบ้างอะไรยังไงบ้างบางทีอย่างสมมติถ้าคนแบบปกติแบบเราเนี่ยเอออาจจะ ไม่ได้กังวลมาก แต่ว่าสำหรับคนบางกลุ่ม อย่างเช่นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
เขาคุยเรื่องแบบ
ใช่
สำคัญ
ละเอียดอ่อน
มากๆละเอียดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะพวกนี้ก็จะสามารถเข้าถึงได้
นะ นะครับ
นะครับผมแล้วแบบนี้โอ้โหพลานุภาพมันหนักหน่วงมาก
ใช่
มันจะเข้า iPhone ของเราได้ยังไง
เออ บางคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ พี่ผมไม่เคยไปกดลิงก์แปลกๆเลยนะ นะ แล้วมันจะมาได้ไหม นะครับ
อืม
บอกไว้เลยว่ามันมาได้
มันมาได้
นะครับผม ถึงแม้ว่าเราจะระมัดระวังตัวแค่ไหน แบบไม่เคยกดลิงก์แปลกๆ มีคนส่งลิงก์อะไรมาให้เราไม่เคยกดนะ มองข้ามไปอย่างเดียวนะครับ มันมาได้นะฮะ
ก็เหมือนเหมือนมีรายงานเหมือนกันนะว่า
ครับผม
มันจะมาในรูปแบบของอาจจะเป็นอีเมลแล้วมันก็มีคนแบบเอ้ยก็เรียกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสามารถปกป้องได้
อ่า ใช่
พอพอผ่านไปสักพักหนึ่ง
ครับ
มันเหมือนมีการอัพเวลอัพเกรดตัวเองเข้าไปอีกหาวิธีช่องทางที่จะมารู้ทันไปได้เรื่อยๆ
อ่า รู้ทันนี่ นะครับ
เพื่อที่จะลงมาใน iPhone กลายเป็นแบบว่าแค่เราไม่ต้องคลิกอะไรก็ตามเปิดเข้าไปดูเฉยๆอ่ะ
อ่า ใช่ อ่า แค่มันส่งมาแล้วก็เราเปิดเข้าไปดูนะครับอืม
อืม
ก็เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
นะ ใช้ตัวนี้เนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Zero Day
Zero Day
นะครับผม ก็คือเราไม่ต้องคลิกไม่ต้องอะไรเลยนะ มันเข้ามาในเครื่องของเราโดยอัตโนมัตินะครับ
โอ้โห
แล้วก็สามารถควบคุมเครื่องของเราได้ทุกอย่าง
โหดจัด
แทบทุกอย่างเลยอย่างนี้ดีกว่า
โหดจัดนะฮะโอ้โห
นะถือว่าเป็นอาวุธร้ายแรงเลยนะ
แล้วแบบนี้แล้วแบบนี้
ครับ
ทั้งวิธีการลงมันเข้าง่ายแบบนี้แล้ว
อืม
โดนล้วงข้อมูลไปลึกลักปักปักขนาดนี้แล้ว
อ่า
ป้องกันยังไงก่อน
นั่นสิ
ทาง Apple ทาง
ป้องกันยังไงก่อน
Apple จะป้องกันได้ยังไงบ้าง
ครับ
นะครับผมณตอนนี้เนี่ย
อืม
ต้องบอกเลยว่าวิธีป้องกันสำหรับคนทั่วๆไปนะตอนนี้นะ
ครับ
ยากมาก
แทบจะเป็นไปไม่ได้ เอออย่างนี้ดีกว่า
เออ
นะฮะ เอาตอนนี้
แต่
อันนี้พูดถึงตอนนี้นะตอนนี้นะครับผม
ตอนนี้นะแต่ตอนนี้นะยากมากเพราะว่าขนาด Apple เองนะครับผม
อ่า
Apple เองยังยังค้นวิธีที่จะมาป้องกันเนี่ยยังยังยังแทบไม่ได้เลยทำได้แค่ตอนนี้เนี่ยที่คนรู้ๆกันเพราะว่า
แทบไม่ได้เลยเออนะครับ อ่า
Apple มีการตรวจสอบ
ใช่
แล้วก็มีการแจ้งเตือนมาในฝั่งของอีเมลที่เป็นทางการของ
อ่า ใช่
Apple ว่าเฮ้ย iPhone ของคุณนะตอนนี้เนี่ยอาจจะกำลังโดนจู่โจมด้วยซอฟต์แวร์ที่สนับสนุนโดยรัฐ
อืม ครับ อืม ครับผมอ่าใช่
แค่นั้นเอง
เคยมี จริงๆ เรื่องนี้เคยมีกระแสข่าวออกมานะ ช่วงปีก่อนๆ
อืม
เนาะ นะฮะ ว่าเคยมีคนได้รับอีเมลว่าโดนติดตามจากทางรัฐบาล อะไรประมาณนี้นะครับผม
อืม
แต่ว่าข่าวก็เนี่ยก็เงียบหายไปแป๊บนึงนะฮะ เขาอาจจะไปกำลังสืบๆอยู่นะครับ
แล้วก็ <laughs> ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งเป็นกระแสขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ก็ใช่ว่า
อ่า
Apple จะ
ครับ นิ่งนอนเออ
แก้ไม่ได้เลย
ไม่ไม่ได้แบบนิ่งนอนใจอะไรนะอ่า
นะ ครับอันนี้เนี่ยตี๋ ice เคยทำคลิปเกี่ยวกับเอ่อฟีเจอร์ใหม่ในตัวของ iOS สิบหก
ครับ อ่า นะ
ชื่อฟีเจอร์ Lockdown
Lockdown Mode นั่นเองนะ
เออ Lockdown Mode จะเข้ามาลดการใช้งานนู่นนี่นั่นตี๋ ice เคยทำคลิปไปแล้วมันสามารถทำอะไรได้บ้างก็ลองแวะเข้าไปดูคลิปนั้นได้นะครับผมเอาไว้ง่ายๆคือมันจะลดการใช้งานต่างๆเหลือแค่ใช้ในจำเป็นสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองต้องมีความปลอดภัยในข้อมูลของ iPhone แต่
อ่า อืม ใครสนใจนะไปกด ครับ ใช่ นะขั้นสูงสุดเลย
แต่นะแต่นะ
ครับ
มันก็จะสามารถใช้อะไรได้ไม่เยอะ
อืม
อืม
เหมือนกับเป็น แทบจะไม่ใช่ iPhone เลย
อาจจะไม่ใช่ iPhone เลย <laughs> ประมาณนั้นไป
นะฮะ นะนอกจากว่ารูปลักษณ์ภายนอกเป็น iPhone นะครับ
อืม
ก็ใครที่สนใจเรื่องของ Lockdown Mode ไปกดดู จะได้รู้กันแบบละเอียดละเอียดนะฮะ จริงๆ Apple นี่ออกมาค่อนข้างจะถูกจังหวะนะ
ใช่ครับ
ตัว Lockdown Mode
อืมมันเขารู้แหละ
นะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
อ่า
Apple ก็มีการ
ครับ
สั่งขึ้นบัญชีดำบริษัท เอ็น เอส โอ ที่ทำตัว pegasus นี้มาเหมือนกัน
อ่า
แต่ก็ยังไม่ได้ตามข่าวมากขนาดนั้นมันก็เงียบๆหายไป
ใช่ใช่ อืมนะฮะแต่ว่าอ่ะด้วยความที่เรียกว่าเขาขึ้นบัญชีดำใช่ไหม
นะครับ
แล้วก็วัตถุประสงค์ของตัวสปายแวร์ตัวนี้ออกมาเพื่อเหมือนจะดีอ่าเหมือนจะดีแหละ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยที่มันเป็นประเด็นเพราะว่ามีการใช้งานในฝั่งผู้ที่ไม่ได้เห็นด้วยกับทางรัฐบาล
อ่า
อ่าอะไรประมาณนี้ก็เลยเป็นประเด็นนะครับ
ใช่ใช่แล้วก็โดนกันเยอะในประเทศไทย บางคนคิดว่าอาจจะเป็นไกลตัวนะ
ใช่ เออ
ในประเทศไทย
คนไทยนี่แหละที่โดน
คนไทยก็โดน
นะครับอ่า
โดนกันหลายคนเหมือนกันนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องมองไกลตัวหรอก
ฮะ
ล่าสุดตี๋ไอ
ครับ
รัฐบาลไทยนะครับผมเขาออกมายอมรับแล้ว
ออกมายอมรับเองด้วย
นะฮะออกมายอมรับแล้วว่ามีการใช้ pegasus จริง
โอ้
นะครับ
โห
เรื่องนี้เนี่ย ค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเลย
อ่าฮะ
นะครับว่า Apple เนี่ยจะทำยังไงต่อไปนะฮะอันนี้วันที่เราอัดคลิปเนี่ยวันนี้เนี่ยเรายังไม่แน่ใจนะว่า
เออ
Apple เนี่ยจะดำเนินการยังไงต่อไปนะครับเพราะว่าเป็นการเรียกว่าค่อนข้างละเมิดสิทธิ์พอสมควรเลย
ใช่ใช่สิทธิ์ในความเป็นแบบข้อมูลส่วนบุคคลนู่นนี่นั่น
นะ ใช่ นะครับ
เนาะนี่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วกันแต่ถ้าใครรู้สึกว่า
รอติดตามรอติดตาม
เอ๊ะตอนนี้
อืม
iPhone ของฉันเริ่มมีอาการแปลกๆหรือเปล่านะ
ตีโด ตีโดจะโดนหรือเปล่านะมันค้างๆแปลกๆหน้าอะไรอย่างงี้นะครับ
หรือว่าอ่าลองไปเช็คดูว่ามีแจ้งเตือนจากทาง
อ่า
Apple ส่งมายังในฝั่งของอีเมลที่เป็นอีเมล Apple เองหรือว่าอาจจะลองเข้าไปใน
อ่านะครับ
Apple ไอ ดี ในฝั่งของเว็บอ่ะ
อ่า
เออเออมันจะอาจจะมีการแจ้งเตือนเข้ามาในฝั่งของ
ลองเข้าไปดู
Apple ไอ ดี เรา
ครับผม
ด้วยนะครับ ลองแวะเข้าไปดูได้ หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าสงสัยอะไรยังไงเพิ่มเติม
อืม
แวะเข้าไปคุยกันในกลุ่มนะครับผม ในกลุ่มของ iPhone ที่ทางอาตี๋รีวิวทำไว้ให้นะครับผมสามารถเข้าไปคุยกันได้
อ่า
เข้าไปปรึกษากันได้
ลิงก์ด้านล่างนะ
ในนั้นนะครับ อยู่ในลิงก์ด้านล่างนะครับ ใต้คำอธิบายกดเข้าไปได้นะครับผม
อืม
นี่หน้าตาเป็นประมาณนี้เลยก็เข้าไปคุยกันนะครับผม
ครับ
ถือว่ามาวิเคราะห์อ่ะมาวิเคราะห์แล้วก็มาอัปเดตแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับผมเผื่อหน้าตอนนี้หลายๆคนจะได้รู้ว่า
ครับผม อัปเดตอ่า ครับ
iPhone ที่มัน
อืม
<laughs> มีความปลอดภัยเยอะมากเริ่มจะไม่ค่อยปลอดภัยแล้ว
เออ มัน ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่แล้วนะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมันจะจบยังไงน่าติดตามนะครับผมเดี๋ยวเรามาถ้าสมมติว่ามีมันจะจบยังไงเนี่ยเรื่องมันจะลงเอยยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้อีกทีนะครับผม
เออ ใช่ครับ ก็ฝากกดติดตามให้กับ Channel รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในทุกๆช่องทางเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะครับผมก็จะมีอัปเดตมาให้เรื่อยๆในหลากหลายที่แล้วกันนะครับหรือว่าเว็บไซต์อาตี๋รีวิวด้วย
อืม ใช่ ครับผม อ่าเผื่อจะลงข้อมูลที่มันลึกกว่านี้นะครับผมไปดูกันได้นะในบทความในเว็บไซต์
นะ
อาตี๋รีวิว ดอท คอม นะครับ
ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนคนอื่นๆนะครับผมที่ใช้ iPhone อยู่จะได้รู้นะครับว่าตอนนี้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วยังไงก็ฝากไว้ด้วยติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋
ครับ อืม อ่า ครับ
ice ครับ
ตีโดครับ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะลาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ลา
<laughs> แล้วเจอกันใหม่ในคลิปอาตี๋รีวิวถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ